แต่งหัวเดี่ยวให้หล่อๆแบบนี้มีอะไรบ้างเรามาชมกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น standard นะคะ หัวเดี่ยวนะคะ ราคาอยู่ที่ 717,000 บาท รุ่นนี้เน้นลุยสวนลุยน้ำลุยป่าลุยเขานะคะ ลูกค้านะคะแต่งนะคะเปลี่ยนเป็นตรงกระจังหน้านะคะ FORD แล้วก็เป็นไฟนะคะ ตรงนี้ 3 จุดนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ไฟตรงนี้มันจะมีสีส้มแล้วก็สีขาวนะคะ ให้ลูกค้าเลือกนะคะ 2 สี แล้วตรงนี้นะคะเป็นกันตัวกันชนหน้านะคะ ใช้งานจริงค่ะดูเสียง แล้วก็มีตรงนี้นะคะ สามารถลากจูงได้ แล้วก็ลูกค้านะคะใส่ตรงแข้งนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเซตเลยค่ะของ Outlander นะคะ เดี๋ยวเราพามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ที่ลูกค้านะคะใส่เพิ่มนะคะของตรง ด้านหน้านะคะของตัวกันชนหน้านะคะ เสริมเข้าไปนะคะ เพื่อที่ ส่องไฟนะคะ เวลาเข้าสวนหรือลุยสวนนะคะ ในช่วงระยะเวลากลางคืนอาจจะเป็น ในสวนยางนะคะ หรือว่าเข้าไร่มันไร่อ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถติดตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปได้เพื่อความแสงสว่างนะคะ ในการขับรถให้ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมด้านข้างนะคะ ว่าลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มอีกนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นล้อนะคะล้อขนาดขอบ 18 นะคะ เหมาะสำหรับในการที่ ลุยสวนนะคะ จริงๆ เพราะว่าถ้าเป็นขอบ 20 มันอาจจะขับ เป็นค่อนข้างที่ไม่ค่อยแบบกระชับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยางนะคะมาพร้อมกับตัวยางซูแม็กนะคะ ก็จะเป็นยางนะคะ 265/60 R18 นะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เน้นขับลุยใช้งานได้จริงค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมนะคะ หัวเดี่ยวนะคะของรุ่นเรานะคะ ภายในนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยว พามาชมนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ มากับตัวSync 4A นะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะของเราก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วเราก็มีแท่นชาร์จสายแบบเสียบสายตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เบาะข้างในนะคะ ก็ค่อนข้างที่ทันสมัยในสำหรับรุ่นหัวเดี่ยวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะคะ ลูกค้าติดอะไรเพิ่มตรงนี้นะคะ ลูกค้าติดคอกนะคะ เพิ่มเป็นของตัว Outlander นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ นี่ดูตัวรถสั่นขนาดนี้เลยถือว่าใช้งานแบบใช้งานจริงจ่ายจริงใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ติดแบบขำๆแน่นอน เราพามาชมนะคะ รุ่นนี้นะคะ หัวเดี่ยวจะไม่มีตรงกันชนด้านหลังนะคะ เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะคะของ Outlander นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นห่วงนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เราให้เห็นเลย อันนี้คือ ป้องกันด้วยเวลาถูก ข้างหลังกระแทกเข้ามาตรงนี้ก็กันได้อีกเหมือนกันนะคะ ใช้งานได้ทั้งเกิดรถอุบัติเหตุด้วยเนาะแล้วก็ใช้งานได้ลากจูงได้จริงนะคะ ในส่วนรุ่นนี้นะคะของหัวเดี่ยวนะคะ ก็จะแต่งประมาณนี้เลยถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากแต่งหล่อๆแบบนี้หรือว่าอยากแต่งที่ดุกว่านี้ เดี๋ยวน้องสแตมนะคะ ให้ลูกค้าเลือกได้เลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะรถคันไหนเพิ่มเติมอีกหรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจแต่งรถแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่นะคะ 062-502-6395 หรือมาที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 ได้นะคะ เดี๋ยวเรามารีวิว คันต่อไปนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคันของลูกค้าเองก็ได้ เดี๋ยวเราจะได้มาชมใน YouTube นะคะเรื่อยๆ ฝากลูกค้านะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ดูรีวิวรถคันต่อๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็วันนี้นะคะทางเราก็ขอขอบคุณมากนะคะ น้องสแตมก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ